คนสองสามสิบคนเนาะตอทำนาโม่เนาะโหโผล่กันอีกเนาะพี่น้องมันดได้มาซื้อโทรศัพท์ใหม่เนอะโทรศัพท์มันตายเนาะแต่มาในร้านมันจะบนเนื้อเนอะตัวนน้นำมาซื้อเนาะก็ไปซื้อของแพงพี่น้องซื้อของถือนะครัววิ่งเงินเนาะห้าหมื่นแล้วเครื่องอีกเครื่องนั้นมันเซฟเนาะพี่น้องเระเทถ่ายเบิึงเนาะตอนซื้อเนาะเก่าหมดแล้วเดี๋ยวเมื่อเัาเขื่อนที่ไทเบิึงเนาะโทรศัพท์แบบมันเป็นรุ่นนนใใดะหลุ ดีอีส่วนหนึ่งน้อพี่น้องมันจะมันเป็นเวนี่มันเบิดมันเบิดโปรน้อพี่น้องเนาะหลัราธนาคารก็เริ่มเริ่มวันเหมือนเดิมเป็นวันเสาร์อยู่เนาะยังเป็นวันจันทร์กูด้วยแล้อยู่ตลาดปากซอยพี่น้องเนาะมีอยังกับไปถ่ายเบิรงตถ่ายส้มกันน้ำพี่น้องเนาะตอนนี้กับเซดเตอรับบ้านเนาะพี่น้องเนาะธนาคารก็บบัวเรดเข่าเนาะ กดไหลกดแทรกกตายบอกข้ามได้พี่น้องเลยก็ซาบก็เซ็ตกลมดองพี่นองเลยน่าเส็นได้เลยเนาะ เปิดกล้องบอได้เปิดกล้องกันล้างเปิดกล้องหนาเนาะพี่น้องเนาะขอโทษข้อพายเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็อยู่บรรยากาศแดดพี่น้องเลยมาข้างไปจะได้ถ่ายเลาะไปเรื่อยๆเนาะไปซื้อของให้ร้านน้เนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งอส้มตอนซื้อของพี่น้อง น้องก็มาซื้อแว่นพี่น้องเอ้คลายเซเว่นมีนมาซื้อที่นี่ตะกี้เลยจะพอ้อมยอยู่ไทน้องดิมาซื้อเด้อพี่น้องร้านทองเนียไน้องมึงน้องลองรอไปทามึงตลาดน อันนี้อาจจะเป็นสอยบบกไก่อยู่เนาะพื่อนแม่นซ่ยสอยโบกไก่อยู่มองแต่จะอ่อนทองพี่น้องเลยเงินเด้อพี่น้องเนาะซื้อเอาอใส่นับพี่น้องเน่อดูเลยอยู่ มังมาอยู่ว่หรืวะอหรือวะมาเีเว้นนี่องมมขยายหัข้างมันยังขาดเวนหมดเลยครอยากซื้อมาเชื่อเดอาวนขยายพี่น้องเลยยบอนนยูบออนยนาใหัน้ หันนี่ก็หันเอเมือนะพี่น้องด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวบรรยากาศพี่นอ้อยแต่ขางรันทองแต่ก่อนนี้จะเป็นรันทองเนะาะขาเนาะหากันกินพี่น้องเทียบเลยซื้อเครื่องให้ร่าพี่น้องเลยตอนนี้ มันซื้อเครื่องให้ร้านพี่น้องโอ้ยเครื่อนมีตัวตรงน้ำพี่นุ่มราคาเนาะโอ้โหใหญ่ดีเงินพี่น้องเลยระบกแพ่งหรพี่น้องเนยสุดน้อยนี่ครับสุดนี่น้อยนี่ประมาณเสาห่าเสาห่าพันพี่หนุ่มร้านการเดือนดขัวร้านพี่น้องเลย สจหัาาใจจ้แม่าือยังเุนะสบายดีาม่มคะน้ำนน่นมาซื้อองรกอเียกืมาซื้อาือเครื่องในร้านนี่ก็ได้มันก็ชินเนาะฮะมากมานกนาะบ่ น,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 นี่รุ่นน,น้อยรุ่นน,น,นี้รุ่นนี้อาพันกีบนี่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 เมนบัวตึ้งรุนน้อยๆนะนี่เด็กประมาณจนกวบปลายใส่ได้รึเนาะ เล็กหน่อยขวไปใชได้นาะตัวใหญ่กว oh, oh, oh. ่าแบดฟันุ่ฮะตัวหาันตัวใหญ่กว่านี่หน่อยนึงเบดฟันยงไดตัวน้อยนะตัวนี้หอหาฟันไปให้เด็กใส่เฮะอันนี้เป็นบกเซอร์เนาะเออบกเซอร์เลยนี่เอนนีอแล้วบกเซอร์หยัวเดีฟันนแ่โอ้อพี่น้อง โทรศัพท ja ์นีนี่มมีอันนี้และพี่นองเยฮะี่คนคนไม่ย้ยขเนยีสสะนี่โทรศัพท์ขอแทมไ้เนาะอืมขอแทมอันนี้อ่าย้ากะขาตั้ง เป็นขาตั้งก็มีเข็มมันแทงกันแทงซิบห่อกมี like. yeah. uh mie, no, ho, ho ู่พังโบมีเนาะพี่น้องรุุนโอโบมีหูพังปีหนึ่งเนาหันตอัี้เนาะอันหนึ่ง พอมาคข้ามโรศั์เครื่องน้ำตายน้ำพี่นงเครื่องที่เชื่อมต่อกันนะเลยไปยืมเงินเขาไปซื้อยืมเงินผมไปซื้อเอายืมสี่พันบาทซื้อได้สามพันหาน้ำพิโนงเครื่องตะกี้มันโปมันสามพันหกร้อยหาสิบเนาะยู่หลันทึ่งสามพันหกห้าสิบเขาไปซื้อหลัลน่นทารุมบกเซ่ได้สามพันหา

ให้มาส่งเจอะสิคอ้าวชเร่อยส่งขาเรไมาปกซองมันไปซื้อโทรศทพท์เนาะที่บริลงกลีบคือโทัพทัตายเนาะพี่น้องเนาะแล้วที่บริตเคอมมนนะครับมีเมมนกันพี่น้องเลยนั่นนะเส็ทุกงนะ ขอยอยากตะคำเยอะพี่น้องเลยข่อยคงจินงจกตะลางเลยพวกคนละอย่างดีอย่างนี้ตะกลงคนละกดแชร์กดติดตามให้เด้อะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ตะคำสู๋ๆน้องพี่น้องเนาะมึงก็บุมีไให้ก็เลยพี่น้องเลยหาไปตะก้อนหนึ่งต้องมีเนาะประยชนททอดอกพี่น้องเลยข้อน fc เป็นกำลังใจให้กับพ่อเลยพี่น้องเลยกดติดตามให้ไปเรื่อยๆ เปิดแล้ว <tr> ม <seine Christmas> ันซ okay, the ิมเปิดเรียบร้อยเลยมีแจะใส่ซิมเลยข่หลนะไม่มีทำมาตั้งเฟซเองหรอกเฟตเอาเฟาาเขาเลยเฟตตัวนี้ก็มีแต่เฟตตัวนี้กันบ่เ่กมนเป็นเดียวกันตัวมันสองซิมมาอันนีก็สมนีสมควรนาอพพอพี่น้องนาะฝากกดไล์กดแชแซเดพี่น้องเด้อ สบายดีบ่สิ์ูุขุกคนเนาะ